สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวกันค่ะ เราจะพาท่านไปเที่ยววัดหาดเสลา วัดหาดเสลานะคะ เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ที่ตำบลหัวดง อำเภอก้าวเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ โดยได้รับแต่งตั้งเป็นวัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง จุดเด่นของวัดตั้งอยู่ริมแม่น้ำปิง ในบางช่วงจะมีชายหาดที่สวยงาม ซึ่งเป็นที่มาของชื่อหาดเสลานั่นเองค่ะ และเป็นจุดเด่นที่คนในพื้นที่นิยมมาเล่นน้ำคลายร้อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยค่ะ ซึ่งวัดหาดเสลาแห่งนี้นะคะ ยังมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง คือหลวงพ่อรอด ท่านมีฉายาว่าจิตตธัมโม หลวงพ่อรอดเป็นที่รู้จักในฐานะพระเกจิอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านวิชาอาคมและเมตตามหานิยม ซึ่งวัตถุมงคลของท่านจะมีชื่อเสียงในเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัย นอกจากหลวงพ่อรอดแล้ว ยังมีหลวงพ่อขาว เป็นพระพุทธรูปศิลาแลงโบราณ ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดหาดเสลาแห่งนี้ด้วยค่ะ ประวัติและความสำคัญนะคะ พระพุทธรูปเก่าแก่หลวงพ่อขาว เป็นพระพุทธรูปศิลาแลงที่มีความเก่าแก่มาก คาดว่ามีอายุประมาณ หกร้อย ปีเลยล่ะค่ะ ความเชื่อและความศรัทธา เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพและศรัทธาของชาวบ้านในพื้นที่ และผู้ที่มาเยี่ยมเยียนวัดนี้ค่ะ ซึ่งผู้ที่ได้มีโอกาสมาวัดหาดเสลาแห่งนี้นะคะ ไม่ควรพลาดที่จะเข้ามาสักการะและขอพรท่านเลยล่ะค่ะ
I still wonder how, yeah, you always make it right. And maybe it's all chance, but either way, you showed me how to reach.